สวัสดีครับมาพบกับพี่ปั้นคนเดิมในรายการเข้าใจน้องพอดแคสต์นะครับผมก็วันนี้จะมาในหัวข้อที่ว่า ทำไมฝึกฝนมาตั้งนาน แต่ไม่รู้สึกเก่งขึ้นเลย อาจจะฟังดูเชิงลบเนาะ มันเป็นธรรมดาที่เราจะรู้สึกแบบนั้น อะไรที่เราฝึกมาสักพักหัดมาสักพักมันจะเริ่มมีความรู้สึกเนี้ยเคยเป็นไหม เอาจริงเนี่ยพอดแคสต์เนี้ยเหมือนกับทั้ง แนะแนวน้องแล้วก็เตือนใจตัวเองด้วยเหมือนกันคือแบบบางครั้งที่แบบเฮ้ยเราก็แอบรู้สึกเองเหมือนกันว่ะเฮ้ยเราไม่เก่งขึ้นป่าวะ เราฝึกมาตั้งนานนะเว้ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่พัฒนาการแบบหวือหวาเหมือนตอนแรกตอนแรกรู้สึกโอ้ยเราพัฒนาอย่างนี้ภูมิใจว่าเราทำสิ่งนั้นได้ทำสิ่งนี้ได้แล้วแต่ตอนนี้รู้สึกเฉยๆอะเรื่อยๆธรรมดาอะไรเงี้ย บางทีอาจรู้สึกขนาดที่ว่าเราเลเวลตันหรือเปล่ามันเก่งกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะมันสุดแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะ มาเคลียร์ความคิดกันตรงนี้เนาะอยากจะบอกว่าที่รู้สึกแบบนั้นเพราะจุดโฟกัสเราเปลี่ยน ตอนใหม่ๆก็จะเฮ้ยฉันทำสิ่งนั้นเป็นฉันทำสิ่งนี้ได้ฉันทำโจทย์ข้อนี้ได้แล้วฉันทำเรื่องนี้เป็นแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีความตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาแบบเฮ้ยฉันทำเป็นหนึ่งข้อมันก็ภูมิใจแล้วณวันแรกๆเนาะเราจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้แต่พอทำไปสักพักทำได้ก็ปกติก็ฝึกมาสักพักก็ควรจะต้องทำได้ประมาณนี้ปะเราจะคาดหวังกับตัวเองประมาณนั้นมันเลยรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นแล้วว่าทำได้ก็คือทำได้ธรรมดาอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนโฟกัสเลยรู้ป่ะแรกๆโฟกัสในสิ่งที่ทำได้เพิ่มมันก็จะภูมิใจรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเก่งขึ้น แต่พอเราฝึกไปสักพักเราจะเปลี่ยนมาโฟกัสที่จุดพลาดเราจะมองว่าแบบเฮ้ยทำไมพลาดท่านี้แล้ววะทำไมผิดตรงนั้นอีกแล้ววะมันเลยมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่เก่งขึ้น พี่เป็นนะขนาดว่าเนี่ยอาจอย่างมองวิชาเลขก็ได้พี่เป็นติวเตอร์เลขนี่นะ แรกๆอุ้ยทำบทนี้ได้อุ้ยมันสนุกอะตอนที่แบบเราทำใหม่ๆตั้งแต่สมัยตอนเรียนมัธยมตอนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นติวเตอร์รู้สึกข้อนี้ก็ต้องได้อยู่แล้วปะวะหรือบางทีไปเจอโจทย์ที่แบบเราทำนานกว่าที่ควรจะเป็นหรือบางข้อแบบอุ้ยทำไม่ได้ต้องแอบดูเฉลยพี่ก็มีเหมือนกันนะบางทีก็แอบมี fail กับตัวเองว่าเฮ้ยเวลตันปะเนี่ย ทำไมเราทำไม่ได้วะอะไรเงี้ยทำไมเราพลาดจุดนี้วะบางทีคิดเลขผิดก็มีเซ็งตัวเองแบบ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะแต่ความเป็นจริงคือมนุษย์เราเนี่ยไม่มีทาง perfect ลูก เก่งแค่ไหนก็จะมีจุดพลาดอยู่เสมอแล้วพอเราไปโฟกัสจุดนั้นนะมันเป็นเหมือนจุดดำในชีวิตเราอะทั้งที่แบบโอ้โหกระดาษทั้งแผ่นขนาดประมาณกี่ไร่ก็ไม่รู้ขาวหมดเลยมีจุดดำๆเป็นจุดๆเล็กๆน้อยๆจุดเท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยแต่จะมีหลายจุดหน่อยน้องก็ไปมองไปจ้องนั้นทั้งที่ที่ดินน้องเป็นไร่อะแต่มีจุดแค่เท่านิ้วก้อยเนี่ยแต่อาจจะหลายจุด 10-20 จุดว่าไปแต่น้องไปจ้องตรงนั้นน่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรามีจุดพลาดวะเราไม่เก่งขึ้นหรอเราห่วยแตกหรอเราไม่พัฒนาหรอทำไมมีจุดพลาด เก่งแค่ไหนก็มีลูก พูดตรงๆนะอันนี้คือสิ่งที่พี่ตกผลึกว่าแบบเฮ้ย เลิกยึดติดความ perfect ได้แล้วเว้ยมันเป็นไปไม่ได้นึกออกปะเก่งแค่ไหนก็จะมีพลาดอยู่ดีคือปัญหาคือรู้ไหมพอเราฝึกมานานๆเนี่ยเราจะไม่มองว่าเราผ่านอะไรมา แต่เราจะมองแค่ว่าเราขาดอะไรไป และสิ่งนี้แหละมันจะบั่นทอนจิตใจเราแทนที่จะภูมิใจว่าเฮ้ยเราฝึกมาตั้งเยอะเราเดินมาตั้งไกลนะทำโจทย์มาได้แบบ20-30 ข้อแล้วนะ ข้อที่31ทำไม่ได้เซ็งเฉยเฮ้ยไปภูมิใจใน30ข้อที่เราทำได้ด้วยดิอย่ามามองแค่จุดพลาดเนาะคือยังไงเราก็พลาดอยู่แล้วมันมีกันได้อยู่แล้วลูกต่อให้น้องเก่งแค่ไหนโอเคไหมพี่ชอบอันหนึ่งมากเลื่อนฟีด Facebook เนี่ยแล้วก็ไปเจอคล้ายๆกับเป็น speech แล้วกันเนาะที่เขาไปพูดในมหาลัยอ่ะของนักเทนนิสคนหนึ่งชื่อโรเจอร์เฟเดอเรอร์เป็นนักเทนนิสคนหนึ่งที่เก่งมากๆพี่อาจจะไม่รู้ประวัติเป๊ะเนาะแบบโหเคยได้เบอร์หนึ่งของโลกเป็นแบบมือวางอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาไร้ที่ติหรือเปล่า perfect หรือเปล่าจริงๆเขาก็พลาดมาเยอะนะถ้ามองในการแข่งขันทั้งหมดอ่ะพี่ไปอ่านสถิติเนาะเขาบอกว่าเขาชนะประมาณ 80% ของการแข่งขันทั้งหมดนี่ขนาดว่าระดับแชมป์โลกนะ แบบกี่พันนัดไม่รู้อะแต่ชนะประมาณ 80% เพราะว่าเขาแพ้ 20% นะ ใครว่าแชมป์โลกไม่เคยแพ้อะใครว่าแชมป์โลกไม่เคยพลาดอะเขาก็พลาดอันดับอื่นๆมันตั้งเยอะตั้งแยะนึกออกไหมมันไม่ได้แปลว่าหูเขาแพ้ไม่เป็นเลย อันนี้คือเรื่องปกติมนุษย์เราก็เหมือนกันต่อให้น้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้นอะ มันก็พลาดได้แพ้ได้เหมือนกันบางทีเราต้องยอมรับว่าเราไม่มีทาง perfect และยิ่งกว่านั้นหนึ่งในสถิติที่พี่แบบ ตกใจเลยอะ ถ้าเกิดไปดูในแต่ละแต้มเขาจะว่าแต่ละแต้มไหมสมมติเล่นเทนนิสมันก็จะมีแต้มที่1แต้มที่2แต้มที่3อะไรว่าไปในการตีเป็นนัดๆเป็นแต้มๆอะถ้าซูมออกอะในทุกๆ100แต้มอะน้องว่าเขาชนะประมาณกี่แต้ม สถิติออกมาว่า54อุ้ยมันไม่ใกล้ความสมบูรณ์แบบเลยนะเว้ยเอาแชมป์โลกมันไม่ได้ชนะหรอสมมติพี่ตีเทนนิสกับแชมป์โลกแบบเฮ้ยเราก็สามารถชนะเขาได้ในบางลูกเหมือนกันเหรอวะเห็นว่าความเป็นจริงแบบ 54% นะเว้ยแปลว่า100ลูกชนะ54แพ้ไป46นี่คือการแข่งขันระดับโลกเลยนะ แปลว่าเอ้ามันก็มีนักเทนนิสที่อาจจะเก่งไม่เท่าเขาอาจจะเป็นทีมชาตินู่นนี่นั่นไม่ได้แบบขนาดระดับแบบ top แต่ก็แอบชนะเขาไปหลายแต้มอยู่นะถูกไหมมันเป็นเรื่องปกติอะที่คนเรามันจะพลาดอะ แต่ถ้าเกิดเราไปมองว่าแบบ ไม่ได้มองว่าผ่านอะไรมาแต่มองว่าเราพลาดอะไรไปมองแต่สิ่งที่ขาด มองแต่สิ่งที่มันเป็นแบบจุดดำๆในพื้นที่เป็นไร่ๆของน้องอะ มันยากที่น้องจะมีความสุขนะลูกมันยากที่น้องจะภูมิใจในตัวเองนะมันจะเป็นการบั่นทอนตัวเองไปเรื่อยๆทั้งที่แบบเฮ้ยมันเดินมาตั้งไกลแล้วนะเว้ย ฝึกมาตั้งเยอะแล้วนะเว้ย แลกมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ จากวันแรกที่เดินมาถึงนี้โอ้โหมันคนละเรื่องเลยนะ แบบมันเดินมาไกลมากแล้วอ่ะสะดุดหินก้อนนึงด่าตัวเองนี่ ทำไมเดินโง่อย่างนี้ทำไมมันอย่างนั้นอย่างเงี้ยทุบตีตัวเองอ่ะยังไงน้องหนีความพลาดไม่ได้หรอกมันมีบ้างอยู่แล้วแต่แค่เรียนรู้จากมันเนาะ และคราวนี้มันก็จะมีคำถามอีกว่าอ้าวพี่แล้วถ้าเกิดอยากเก่งขึ้นน่ะยังมีความรู้สึกว่าพลาดอยู่เลยอ่ะน้องอยู่กับมันให้ได้ก่อนแต่อยากเก่งขึ้นต้องทำยังไงน้องต้องรู้จักการวิเคราะห์จุดพลาด จุดผิดจุดพลาดจุดที่เราอาจจะยังทำไม่ดีมันจะมีอยู่แล้วลูกน้องไปลองดูเฮ้ยมันเป็นอะไรวะแล้วมันต้องแก้ไขยังไงน้องก็เหมือนแก้จุดอ่อนไปเรื่อยลูก อ่ะอย่างวิชาเลขเนี่ยมันคือการแก้จุดอ่อนนะเอาสูตรนี้ไม่รู้หรอเอานิยามนี้ไม่รู้อ่ะไปฝึก บางทีรู้สูตรรู้นิยามหมดแล้วแต่ไม่รู้เทคนิคนี้ในการทำข้อนี้ก็ไปฝึกบางทีมันต้องจัดรูปแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่แบบแค่รู้สูตรแล้วมันทำได้อะวิชาเลขถูกปะบางทีมันต้องอ๋อมันต้องจับไอ้นี่มาชนไอ้นี่จับไอ้นี่จัดรูปแบบนี้แล้วถึงจะทำได้คือถ้านะตอนนี้ไม่รู้ก็แค่แก้จุดอ่อนให้มันรู้แค่นั้นเองแล้วบอกพี่แล้วเมื่อไหร่จุดอ่อนจะหมดนะพี่แล้วเมื่อไหร่มันจะแบบหายไปสักทีเมื่อไหร่หนูจะ perfect ไม่มีวัน ไม่มีวันโอเคปะ จุดที่น้องต้องแก้จุดอ่อนจุดพลาดมันจะมีไปทั้งชีวิตเลยลูก น้องต้องอยู่กับมันให้ได้โอเคปะอยู่กับมันให้ได้แล้วเรียนรู้จากมันว่าเฮ้ยเราฝึกเพิ่มฝึกเพิ่มฝึกเพิ่มตราบใดที่เป็นมนุษย์ลูกมันมีจุดพลาดจุดอ่อนจุดที่เราไม่เก่งมันเกิดขึ้นได้แต่จงภูมิใจว่าน้องเดินมาไกลแค่ไหนแล้วอย่ามองแต่สิ่งที่ขาดอย่ามองแต่จุดที่พลาดโอเคปะ ยอมรับมันให้ได้แล้วก็ฝึกฝนมันอย่าจมปัญหาก็แค่นั้นเองคนเรามักจะจมกับสิ่งที่พลาดเนี่ยพูดไปไม่ใช่เตือนน้องเตือนตัวเองด้วยเหมือนกันคนเราถ้าอยากเก่งขึ้นนะไปหามาเลยจุดพลาดจุดผิดจุดที่ทำได้ไม่ค่อยดีจุดที่มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไปหามาให้หมด ยอมรับมันแบบแมนๆแบบยืดอกรับว่าเฮ้ยกูเป็นมนุษย์กูพลาดได้เราจะไม่จมกับสิ่งนั้นเราจะเรียนรู้จากมันและเก่งขึ้นในทุกวัน ไม่ perfect แต่ดีขึ้นในทุกวันโอเคไหมอย่ามองแต่สิ่งที่ขาด จนพลาดในสิ่งที่ผ่านมาโอเคปะ ภูมิใจในตัวเองหน่อย มันอาจจะดูเล็กๆน้อยๆแต่แบบเฮ้ยเราทำมาเยอะแล้วนะ เราลองเปลี่ยนโฟกัสแบบโฟกัสสิ่งที่พลาดด้วยโฟกัสอดีตที่เราผ่านมาด้วยพอฝึกไปนานๆมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะที่แบบสิ่งที่เราทำได้ดีขึ้นเก่งขึ้นมันดูเหมือนนิดเดียวอะ ลองเปลี่ยนโฟกัสลูก ตราบใดที่น้องยังลงมือทำ ยังคงมุ่งมั่นในสิ่งนั้น ยังคงโฟกัสในสิ่งนั้นน้องเก่งขึ้นแน่นอน แต่แค่มันอาจจะอยู่ในระดับที่ ไม่ได้ตรงที่เราคาดหวัง เพราะเราเปลี่ยนโฟกัสไม่ได้มองว่าเราพัฒนาอะไรแต่มองว่าเราพลาดอะไรจุดอ่อนคืออะไร พอโฟกัสมันเปลี่ยนนะมันก็เลยแบบทำให้จิตใจมัน <laughs> ภาวะพะวงท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยกลับมาตั้งสติเนาะเราลองมองในสิ่งที่เราผ่านมาบ้างโอเคไหมเป็นกำลังใจลูก รู้ว่าตอนนี้ก็อาจจะมีเหนื่อยล้าท้อเกิดขึ้นได้ธรรมดามนุษย์ลูกก็ ช่วยกันฉุดช่วยกันรั้งช่วยกันดึงให้เรามีพลังบวกในการใช้ชีวิตต่อนะ จะผิดจะหลุดจะพลาดเรื่องธรรมดาแต่เราจะลุยต่อเก่งขึ้นในทุกวันยืดอกรับแบบแมนๆอยู่กับมันให้ได้ไม่ดิ่งไม่จมแล้วไปลุยต่อเชื่อว่าทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆยังไงน้องก็เก่งขึ้น แล้ววันหนึ่งน้องมองกลับไปอีกทีคือ โหเราเดินมาได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ กูภูมิใจว่ะ ทำได้เยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วเนี่ยที่มาถึงฝั่งฝันเนี่ย เพราะเราเป็นตุ๊กตาล้มลุกนะเนี่ย พลาดผิดล้มลุกทุกครั้งที่ล้มโหเดินมาไกลมากมองย้อนไปนี่คือเส้นทางที่เราเดินมาโคตรภูมิใจในตัวเองเลย ขอให้มันเป็นแบบนั้นเป็นกำลังใจเด็กๆลูกนะใครอยากพี่พูดเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วก็ฟังจบแล้วชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะลูกเป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ